สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สมฐานะมหาเศรษฐี เปิดบ้านหรูที่อเมริกา ปูไปรยาเปิดบ้านหรูที่อเมริกา สมฐานะภรรยามหาเศรษฐีที่สุด สมฐานะภรรยามหาเศรษฐีที่สุด ปูไปรยาเปิดบ้านหรูที่อเมริกากับสามีนักธุรกิจ น่าอยู่มาก ปูไปรยาเปิดบ้านหรูที่ลอสแอนเจลิสและวันว่างกับสามีสุดที่รัก หลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าชีวิตดีมาก นางเอกซุปตาปูไปรยา หลังแต่งงานกับมิสเตอร์ควอกสามีนักธุรกิจรวยระดับมหาเศรษฐี และใช้ชีวิตอยู่ที่ลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก หากใครติดตามไลฟ์สไตล์ของเธอ ก็ได้เห็นชีวิตประจำวันว่าเธอทำอะไรบ้าง ตั้งแต่เช้าจรดเย็น และวันว่างของเธอทำอะไรบ้าง ซึ่งจากภาพก็จะได้เห็นปูไปรยาอยู่บ้านหลังหรู ในนครลอสแองเจลิสมีพื้นที่ให้สุนัขที่เธอเลี้ยงไว้ ได้วิ่งเล่น และหากเธอออกไปเดินเล่นข้างนอก ก็จะพาน้องหมาออกไปด้วย เป็นภาพที่น่ารักมาก และในวันว่างของปูไปรยา ได้เกี่ยวก้อยสามีสุดที่รักออกไปใช้ชีวิต ย้อนวัยเป็นเด็กสมัยวัยรุ่น ด้วยการเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ตามห้างสรรพสินค้า หรือไปเช็คอินตามที่สถานที่ตากอากาศพักผ่อน สูดอากาศดีๆ ดูท้องทะเล ดูคลื่นลม หลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ชีวิตดีสมฐานะภรรยามหาเศรษฐีเป็นที่สุด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ